สวัสดีครับ ผมนิว Shoe Care Specialist จากทางร้าน Resh Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการดูแลหนังกลับแบบ Deep Cleaning รวมถึงวิธีการ Conditioning กันครับ ขั้นตอนนี้จะเหมาะสำหรับรองเท้าหนังกลับที่ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักนะครับ แล้วก็ต้องการดูแลทำความสะอาดแบบบำรุงลึกครับผม จริงๆแล้วมีหลาย ๆ คนทักมาว่าเราจะดูแลและบำรุงรักษาหนังกลับยังไง ก่อนที่จะเริ่มการเรามาทำความรู้จักหนังกลับกันก่อนครับดั้งเดิมแล้วหนังกลับก็คือตามชื่อมันเลยครับทำมาจากแผ่นหนังที่กลับด้าน เราจะมี texture เนื้อที่เป็นขนๆครับ แต่หนังกลับทั่วไปสมัยนี้ครับจะเป็นหนังทำมาจากแผ่นหนังชิ้นหนาๆแล้วก็ทำการปอกจะเลือกใช้หนังที่เป็นขนๆครับ โดยความฟูหนังคุณภาพของหนังก็ขึ้นอยู่กับเกรดของหนังชิ้นนั้นๆครับผม แล้วก็จริงๆแล้วหนังกลับตัวนี้ครับเป็นหนังที่ค่อนข้างทนทานนะครับ ทนต่อพวกรอยขีดข่วน ซึ่งหลายๆคนมักจะเข้าใจผิดว่าหนังกลับจะดูบอบบางอ่อนแอ จริงๆแล้วค่อนข้างทนแล้วก็ใช้งานได้อย่างยาวนานเหมือนกันครับ คลิปนี้เราจะมาสาธิตวิธีการดูแลแบบ Deep Cleaning กันเลยว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับในขั้นตอนแรกครับจะเป็นการทำความสะอาดหนังกลับแบบเบื้องต้นก่อนครับ โดยเราจะใช้เป็นตัวแปรงขนม้าตัวนี้ครับปัดสิ่งสกปรกออกให้ได้มากที่สุดก่อน จะเป็นพวกสิ่งสกปรกที่สามารถมองเห็นได้พวกฝุ่นที่เกาะตามขนนะครับสำหรับคู่นี้สภาพโดยรวมก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างหนักพอสมควรเลยแล้วก็จะใช้แปรงขนม้าเนี่ยปัดพวกเศษฝุ่น ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าออกง่ายๆก่อนครับ โดยการแปรงก็คือจะแปรงเบาๆง่ายๆผ่านๆทั่วคู่เลยครับผม จริงๆแล้วหนังกลับค่อนข้างที่จะใส่ง่าย อย่างที่บอกเบื้องต้นก็คือดูแลค่อนข้างง่ายครับ ขั้นตอนการดูแลไม่ยุ่งยากซับซ้อนเท่าไหร่ จริงๆแล้วความถี่อาจจะขึ้นอยู่กับการใช้งานเลยครับ ถ้าเกิดใช้งานมาอย่างหนักก็ส่วนตัวแล้วผมจะดูแลประมาณเดือนละหนึ่งครั้งครับ ในขั้นตอนแรกที่มีสิ่งสกปรกนิดหน่อยนะครับ ก็แปรงขนม้าเป็นแปรงเนื้อที่ค่อนข้างนุ่ม เราก็สามารถปัดพวกฝุ่นเบื้องต้นออกได้ง่ายครับ แล้วก็ไม่เป็นการทำให้ขนมันฟูขึ้น ขั้นตอนนี้ครับน้ำหนักในการแปรงอาจจะไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ ใช้แรงแค่เบาๆปัดผ่านๆก็พอ จากนั้นเราจะมาใช้แปรงที่ขนแข็งขึ้น ตัวนี้จะเป็น Saphir Spatula Brush นะครับ ตัวนี้จะใช้แปรงตามซอกตามมุมต่างๆได้ดีเลยเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ในจุดที่แปรงขนม้าบางครั้งก็เข้าไม่ถึง เราก็จะใช้แปรงตัวนี้ครับ ปัดได้ค่อนข้างดีแล้วทำให้ขนเขาฟูขึ้น เนื่องจากวัสดุตัวนี้จะเป็นแปรงขนหมูป่าครับ ก็จะช่วยปัดสิ่งสกปรกออกได้มากกว่าแปรงขนม้าครับผม จริงๆก็จะแนะนำให้แปรงสวนเกณฑ์ขึ้นมาครับ เพื่อให้ขนเขาฟูขึ้นนิดนึง เพราะว่าจะช่วยในการดึงคราบสิ่งสกปรกออกมาได้ง่ายขึ้นครับผม พอมาถึงขั้นตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีบางจุดที่แปรงขนม้าและแปรงขนหมูป่าไม่สามารถเอาคราบสิ่งสกปรกออกได้หมดนะครับ เราใช้แปรงตัว Saphir Clay Brush ตัวนี้ครับ ก็จะทำเฉพาะจุดโดยเน้นไปที่จุดที่มีคราบสิ่งสกปรกฝังลึก อย่างเช่นจุดนี้ครับผม เราจะค่อยๆถูกลับไปกลับมานะครับ ในบริเวณดังกล่าวครับ โดยไม่ต้องใช้น้ำหนักมากครับ ค่อยๆถูได้เลย ในกรณีที่แปรงไม่ออกก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเราจะมีในขั้นตอนการ Deep Cleaning แบบซักเปียกเนี่ยก็จะช่วยดึงคราบออกมาได้ง่ายขึ้นครับผม ปกติการดูแลเบื้องต้นใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จแล้วครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองครับ รวมถึงจุดบริเวณรอยพับเราก็สามารถใช้ตัวเคบัตตัวนี้ถูกลับไปกลับมาได้นะครับ โดยไปเน้นไปทีละจุดครับผมคราบที่ฝังลึกอาจจะใช้เวลาถูต่อจุดนานขึ้นนะครับ เราก็สามารถทำไปเรื่อยๆได้เลยครับผม หลังจากใช้แปรงเคปเสร็จแล้วครับ สภาพรองเท้าที่ได้ออกมาจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับผมจากเท่าที่สังเกตเห็นก็ยังมีจุดที่ยังคงต้องทำความสะอาดเพิ่มเติมเนื่องจากคราบฝังลึกและแข็งพอสมควรครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับสำหรับคราบที่ฝังลึกในลักษณะนี้ครับเราจะใช้ตัว Saphir กอมมาดินหรือตัวยางลบของ Saphir เนี่ยครับเช็ดและถูเฉพาะจุดนะครับเพื่อขจัดคราบให้ออกมากยิ่งขึ้นครับสายที่เป็น tassel ลักษณะนี้ครับเราก็สามารถใช้พวกยางลบหรือยางดิบพวกนี้เช็ดทำความสะอาดเบื้องต้นได้เลยนะครับโดยการทำเบาๆเฉพาะจุดที่เราต้องการทำความสะอาดครับบริเวณรอยด้านหน้าที่เกิดจากรอยเตะรอย scratch แล้วขนเขานอนลงแล้วแข็งตัวนะครับเราก็สามารถถูได้เลยครับโดยการถูกลับไปกลับมานะครับเมื่อถูยางลบทั่วคู่แล้วครับเราจะเห็นว่ามันจะมีคราบพวกคราบแปรงพวกคราบขี้ยางลบติดอยู่ทั่วคู่นะครับขั้นตอนนี้ผมจะแนะนำให้ใช้ตัวแปรงที่เป็นขนหมูป่าในการปัดคราบสิ่งสกปรกนะครับเนื่องจากแปรงตัวนี้จะแข็งกว่าแปรงขนม้าจะสามารถปัดพวกนี้ออกได้ง่ายกว่าครับ ในการทำความสะอาดแห้งมันจะเหมือนเป็นการเตรียมพื้นผิวก่อนที่เราจะลงน้ำยาจริงครับมันจะทำให้คราบสิ่งสกปรกพวกนี้ออกได้ง่ายแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดก็จะดีกว่า โอเคครับสุดท้ายก็ปัดซ้ำด้วยแปรงขนม้าบางๆอีกทีนึงครับปัดพวกคราบฝุ่นที่หลงเหลืออยู่นิดหน่อยครับ หลังจากการดูแลทำความสะอาดแบบแห้งแบบนี้ครับเราจะสังเกตเห็นว่าคราบต่างๆหลุดออกไปมากพอสมควรเหมือนกันครับ ในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการซักด้วยน้ำยานะครับ จะเป็นน้ำยาตัว Saphir Omni Nettoyant ตัวนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วผมจะใช้สัดส่วนประมาณ สองต่อหนึ่ง ครับ จะเป็นน้ำสองส่วนต่อน้ำยาหนึ่งส่วนครับ โดยเราจะเอาตัวน้ำกับน้ำยาเนี่ยใส่ลงในภาชนะครับผม ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ใช้ตัวแปรงคนให้เข้ากันนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็จะแนะนำให้รองเท้าเปียกเพียงเล็กน้อยครับผม เพื่อจะได้ลงน้ำยาได้ดีขึ้นครับสามารถใช้สเปรย์ฉีดในลักษณะนี้ทั่วคู่ได้เลยครับ จากนั้นเราจะเริ่มในการซักด้วยน้ำยากันนะครับใช้แปรงจุ่มในน้ำยาลักษณะนี้แล้วก็ วนที่ตัวรองเท้าได้เลยครับผม จะสังเกตว่าจะมีฟองเกิดขึ้นทันทีครับ ซึ่งในลักษณะนี้ก็คือการที่ตัวน้ำยาลงไปบนหนังกลับได้ค่อนข้างดีครับผม ส่วนตัวแล้วผมจะพยายามลงให้ทั่วในการวนไปเรื่อยๆเลยสำหรับซอกตามขอบระหว่างพื้นรองเท้ากับตัวหนัง upper ก็สามารถใช้ตัวแปรงนี้ถูในลักษณะนี้ได้เลยครับ จะทำให้คราบในส่วนนั้นติดออกมาด้วย ซึ่งตัวน้ำยาเนี้ยสามารถโดนได้ทั้งตัวพื้นได้เหมือนกันเราไม่ต้องกังวลเลยว่าพื้นจะเปียกจะมีผลอะไรไหมเดี๋ยวไงเราล้างออกอยู่ดีครับ สำหรับจุดไหนที่มีคราบสกปรกฝังลึกครับเราสามารถวนซ้ำต่อไปเรื่อยๆได้เลยครับ pattern การถูก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับจะเห็นว่าฟองจะมีสีตามสีของรองเท้าออกมาอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับมันก็คือคราบพวกคราบสิ่งสกปรกพวกนี้คือหลุดออกมาด้วยคู่ที่สกปรกมากๆแบบคู่นี้ครับก็คือทำวนไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบได้เลยครับ รวมถึงตัวผู้ทัสเซลแล้วก็สามารถถูได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการล้างออกด้วยน้ำเปล่านะครับก็จะใช้ภาชนะอีกอันหนึ่งที่ใส่น้ำเปล่าแล้วก็ใช้แปรงสะอาดอีกตัวหนึ่งนะครับจุ่มในลักษณะเดิมเหมือนกันแล้วก็ใช้แปรงตัวดังกล่าวเนี่ยแหละครับถูพวกคราบฟองและคราบสิ่งสกปรกออกนะครับโดยการถูจะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับสามารถใช้น้ำเยอะๆได้เลยครับ สำหรับความถี่ในการซักอาจจะขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับคราบสกปรกที่เกาะอยู่บนตัวรองเท้าส่วนตัวผมก็แนะนำให้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนครั้งก็กำลังดีครับผมเพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของตัวหนังแล้วก็ทำให้รองเท้าดูสะอาดสดใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ สำหรับพวกคราบฟองตามซอกต่างๆเราก็สามารถใช้ตัวสเปรย์น้ำตัวนี้ครับฉีดไล่คราบสิ่งสกปรกออกมาได้นะครับตามมุมขอบมุมต่างๆที่แปรงมันไปไม่ถึงหรือน้ำกับฟองสิ่งสกปรกอ่ะมันฝังอยู่ จากนั้นจะใช้ตัวผ้าสะอาดนะครับในการซับพวกน้ำและคราบสิ่งสกปรกออกจากตัวรองเท้านะครับ ขั้นตอนนี้ตัวผ้าที่ว่านี้มันจะดึงพวกคราบนี้ติดออกมาด้วย จะเห็นในลักษณะแบบนี้ครับถ้าเรามองแล้วยังสกปรกอยู่ก็สามารถซักซ้ำได้นะครับโดยปกติแล้วเราจะสังเกตเห็นคราบหลังจากที่รองเท้าแห้งแล้วครับซึ่งในขั้นตอนนั้นนะสามารถมาซักต่ออีกครั้งก็ได้เพื่อเป็นการย้ำและดึงคราบพวกนั้นออกให้ได้มากที่สุดครับ เวลาแห้งเราจะสังเกตเห็นว่าหนังเขาจะฟูแล้วก็ไม่ล้มไปในทิศทางเดียวกัน เรียบร้อยครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการซักเปียกด้วยน้ำยาของตัว Saphir Omni Nettoyant ตัวนี้นะครับหลังจากนี้เราก็จะเอารองเท้าไปผึ่งให้แห้งข้างกล่องเนี่ยเขาจะแนะนำให้รอประมาณหกชั่วโมงแต่ส่วนตัวผมแล้วผมแนะนำให้ผึ่งสัก หนึ่งถึงสอง วันเต็มดีกว่าครับเนื่องจากอากาศบ้านเราค่อนข้างชื้นก็เพื่อเป็นการ make sure เลยว่ารองเท้าเราแห้งสนิทแล้วการผึ่งหรือตากให้แห้งครับก็จะแนะนำให้รองเท้าแห้งแบบโดยธรรมชาติไม่เอาออกไปตากแดดนะครับเพราะว่าการตากแดดตรงๆอาจจะทำให้หนังเขาแห้งกรอบเกินไปสำหรับในขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ทำการซักแล้วนะครับจะเป็นขั้นตอนในการบำรุงหนังกลับครับอันนี้เป็นอีกข้างหนึ่งที่ผมซักเตรียมรอไว้แล้วนะครับ product ที่ใช้ในการบำรุงครับจะเป็นตัว Saphir Renovator ตัวนี้นะครับส่วนตัวแล้วผมจะแนะนำลูกค้าให้ใช้เป็นตัวสี In Color เนื่องจากสีนี้จะเป็นสีใสไม่รบกวนสีดั้งเดิมของตัวรองเท้านะครับแต่ถ้าหากท่านใดอยากให้สีรองเท้าสดขึ้นก็สามารถเลือกสีที่ใกล้เคียงและตรงกับเฉดของสีรองเท้าได้เหมือนกันนะครับจะแนะนำให้ฉีดห่างประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรครับจากตัวรองเท้าโดยจะแนะนำให้ฉีดในที่โล่งแจ้งนะครับเนื่องจากสเปรย์ตัวนี้จะมีกลิ่นนิดนึงโดยการฉีดเราก็จะถือรองเท้าในลักษณะแบบนี้นะครับเขย่าขวดสเปรย์ก่อนแล้วก็ฉีด ทั่วคู่ในลักษณะนี้ได้เลยครับ จากนั้นก็ทิ้งรอให้ตัวสเปรย์แห้งสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ หรือจะรอนานกว่านั้นก็ได้เหมือนกันครับผม หลังจากรอประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ารองเท้าเริ่มแห้งสนิทแล้ว เราก็จะมาใช้ตัวแปรง spatula ขนหมูป่าตัวนี้นะครับ ปัดขนสวนขึ้นขึ้นนิดนึงเพื่อ ให้ตัวขนเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็รับกับพวกสเปรย์บำรุงกับสเปรย์กันน้ำที่จะฉีดเข้าไปอีกนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการแปรงพวกผลิตภัณฑ์ส่วนเกินออกจากขนของหนังกลับด้วยครับผมในขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการ Protect and Waterproof นะครับ โดยผมจะแนะนำเป็นตัวผลิตภัณฑ์ของ Saphir Super Invulner ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสเปรย์กันน้ำแล้วก็กันพวกสิ่งสกปรกพวกฝุ่นที่จะมาเกาะบนตัวรองเท้านะครับ ขั้นตอนการใช้งานง่ายเหมือนกับตัวสเปรย์ที่เป็นตัวสเปรย์บำรุงเลย ทริคในการฉีดจะไม่แนะนำให้ฉีดใกล้เกินไปนะครับ เพราะว่าพวกสเปรย์พวกนี้อาจจะทำให้เกิดดวงบนหนังได้ เราเน้นให้พวกละอองพวกสเปรย์ไปเกาะบนผิวของรองเท้าดีกว่าครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้ make sure แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพไปสามารถฉีดซ้ำ สองถึงสาม รอบได้เลยครับผม หลังจากฉีดแล้วก็จะแนะนำให้รอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ตัวสเปรย์เนี่ยเซ็ตตัวให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่เราไปใช้งานครับผมหลังจากที่รองเท้าแห้งสนิทแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะแนะนำให้ใช้ตัวแปรงขนม้าหรือแปรงขนหมูป่าในการปัดหนังให้กลับมาดูฟูขึ้นนะครับ รวมถึงปัดเก็บความเรียบร้อยต่างๆครับผม จริงๆแล้วตัวสเปรย์กันน้ำตัว Super Invulner ตัวนี้ครับ สามารถใช้ได้ทั้งรองเท้าที่เป็นหนังกลับหนังนูบักรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าที่มีหนังบอบบางต่างๆ สามารถใช้ได้หมดเลยครับ ก็จะช่วยกันน้ำแล้วก็กันพวกสิ่งสกปรกได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยครับสเปรย์ตัวนี้จะแนะนำให้ใช้ประมาณ สอง สัปดาห์ครั้งครับ แต่ในกรณีที่ออกไปที่ต่างๆ หรือนำรองเท้าไปใช้งานก็แนะนำให้ฉีดก่อนออกจากบ้านสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนก็ได้ครับผม แค่นี้ครับก็จะเป็นวิธีการดูแลรองเท้าหนังกลับแบบ Deep Cleaning รวมทั้งวิธีการ Conditioning ต่างๆนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าพวกคราบสิ่งสกปรกหลักๆต่างๆ จะออกไปประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวรองเท้าก็ดูหนังฟูขึ้นแล้วก็อิ่มน้ำขึ้นครับ หลังจากการใช้พวกสเปรย์บำรุงหรือตัวสเปรย์กันน้ำครับ สีที่เคยเฟดไปก็จะกลับมาดูแบบสีสดใสขึ้นนะครับ หากใครไม่มั่นใจที่จะดูแลด้วยตัวเอง สามารถนำรองเท้าหนังกลับมาใช้บริการที่ร้านซ่อมเท้า Resh Thailand ที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซีชั้น บี หนึ่ง ได้นะครับ สามารถติดตามเนื้อหาการดูแลเครื่องหนัง รวมถึงการดูแลรองเท้าได้ที่ Saphir ช่องนี้ครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการ Saphir Talk and Shine ด้วยนะครับ รวมถึงติดตามช่องทางโซเชียลต่างๆครับสำหรับวันนี้ผม New Shoe Care Specialist จากทางร้าน Resh Thailand ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ